ขายไม่เก่ง ขายไม่เป็นทำอย่างไร วันนี้นะคะครูจะมาบอกเคล็ดลับให้ สาม ข้อค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ ฝึกก่อนเลยค่ะ ฝึกให้ตัวเองเป็นคนที่ดูน่าเชื่อถือก่อน บางคนนะคะ แบบแต่งตัวก็ไม่ work นะคะ ไม่ดูน่าเชื่อถือ หรือว่าเวลาที่พูดอะไรก็ดูไม่น่าเชื่อถือ ดูแบบลอกๆแลกๆนะคะ การที่คุณนะคะจะเป็นนักขายที่ดีเนี่ยบุคลิกภาพนะคะ หรือว่าการพูดการจาการวางตัวเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ ครั้งแรกเลยที่เวลาที่คนเขามองคุณหรือว่าเขาอะมองคุณมาสักพักนึงแล้ว สมมติว่าเรากำลังจะเริ่มขายของใช่ไหมคะ การที่จะทำให้ตัวเองนะคะ ดูเป็นคนน่าเชื่อถือเนี่ยคุณต้องสร้างด้วยตัวเองนะคะ ฝึกวิธีการยืน วิธีการพูด วิธีการสบตาคนนะคะ มันจะทำให้คุณดูน่าเชื่อถือมากขึ้นค่ะ ข้อสองนะคะ คือการฝึกให้ตัวเองอะซื้อสินค้าของเรา ถ้ารู้สึกว่าเฮ้ยขายสินค้าเราพูดกับตัวเองว่าถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะซื้อเราไหมวะ <laughs> บางคนนะคะสินค้าดีมากๆเลยแต่ว่าพูดวนไปวนมาวกวนนะคะ แล้วบางทีแบบว่าพูดแบบมีแต่น้ำไม่กล้าปิดการขาย มัวแต่แบบพูดว่าสินค้าฉันดีนะดีมากๆเลยนะดีจริงๆดียังไงล่ะคะรายละเอียดเยอะแยะมากมายเยอะเกินไปเปล่าคะสับช่างเกินไปเปล่าคะดังนั้นแล้วนะคะ วิธีการที่คุณจะขายเป็นนะคะ คุณต้องขายตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ ไม่ใช่ว่าขายแต่คนอื่นได้แล้วตัวเองขายไม่ได้แบบนี้ก็ถือว่าขายไม่เป็นนะคะ ข้อสาม ข้อสุดท้ายนะคะ ไปฝึกเลยค่ะ ไปฝึกการขายไปลงคอร์สนะคะ คอร์สสั้นๆ วิธีการขายของยังไงนะคะ ให้เก่ง คือการตัดสินใจแบบง่ายๆเลยนะคะ คือวิธีการที่คุณลองไปเป็นเซลล์เองเลยค่ะ ไปเป็นเซลล์แบบว่าตามบริษัทใหญ่ๆนะคะ หรือว่าไปเป็นนักขาย เวลาที่เขามี train การขายอะไรแบบนี้ค่ะ train แบบเหมือนกับว่าไปลงคอร์สการขายระยะแบบสั้นๆ แล้วก็ฝึกการขายนะคะ ไปเป็นลูกจ้างหรือว่าไปลองทำแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับการขายอะค่ะ มันคือการฝึกฝน มันคือการลงสนามจริง ยิ่งคุณลงสนามจริงมากเท่าไหร่นะคะ คุณขายเก่งได้แน่นอนค่ะ เชื่อครูค่ะ เพราะทุกครั้งนะคะ ที่เวลาที่คุณขายลูกค้า หนึ่งร้อย คนปัญหาจะเหมือนเหมือนกันค่ะ แต่เทคนิคแต่ละคนวิธีการตอบปัญหาหรือว่าปัญหาที่คุณเจอลูกค้าจะไม่เหมือนกัน เพราะแต่ละคนมีบุคลิกมีท่าทางลักษณะแต่ละคนไม่เหมือนกัน และวิธีการที่คุณจะเอาชนะใจพวกเขายังไงเนี่ยคือการที่คุณต้องลงสนามจริงเท่านั้นค่ะ และนี่แหละค่ะคือ สาม เคล็ดลับนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณอยากที่จะขายเก่ง คุณลองเอาไปทำกันดูค่ะ รับรองค่ะว่าคุณขายเก่งแน่นอนค่ะ